นี่เป็นไฮไลท์อีกอันหนึ่งนะครับ ปราสาทตาพรหม มาดูกันครับ เดินไกลเหมือนกันนะครับนี่ ยังไม่เห็นฝั่งฝันเลยครับ โอ้ดูเถาวัลย์นี่สุดยอด นี่ครับซากของ สิ่งปรักหักพัง ดูพังสิครับ เป็นสี่เหลี่ยม เสมอ เดี๋ยวข้างในจะมี คูน้ำด้วยครับโหมด มาดูต้นสมพงยักษ์ ที่ คลุม กำแพงปราสาทแห่งนี้นะครับ ปราสาทแห่งนี้นี่อยู่กลางป่าทึบ ดูสิครับต้นไม้ขึ้นขนาดนี้ อยู่กลางป่าทึบจริงๆ สร้างมา800กว่าปีแล้วครับ ในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่8เป็นกษัตริย์ที่เกรียงไกรมากนะครับ เขาบอกว่าเป็น พุทธสถานด้วย สมัยนั้นท่านอาจจะ เปลี่ยนมาเป็น พุทธศาสนิกชนแล้วครับทับหลังก็สวยงามมากครับ โอ้โห เข้าไปดูกันครับ โอ้โหสวยไหมครับ สุดยอดดูสิครับ เรามาเดินดูตัวปราสาทกันนะครับ โอ้ ใหญ่โตมากครับ มีพระพุทธรูป จะได้ครับเศียรไม่มี มันก็บอกว่าเป็นพุทธสถานนะครับ นี่ก็อีกอันนะครับโคนของต้น สมพงยักษ์โอ้โหคลุมขนาดนี้ โอ้โหดูต้น ดูราก ขนาดนี้เลยครับ นี่จะช่วยปกป้อง พื้นที่แถวนี้ด้วยนะครับ รากต้นสมพง คลุมขนาดนี้เลยครับโอ้โห สมัยก่อนก็เลย กลายเป็นส่วนหนึ่งของป่าดงดิบไป โอ้โหดูรากต้นไม้ ปกคลุมได้ขนาดนี้นะเมื่อก่อนนี่ถูกทิ้งร้างไป หลายร้อยปีเลยนะครับ ถึงมีสภาพเป็นอย่างนี้ได้ สวยไหมครับ นี่น่าจะเป็นต้นไทรนะครับ กว่าจะก่อสร้างได้นะครับโอ้โหรูเหล่านี้นี่ เป็นรูสำหรับการขนมานะครับ ตายลำบากจริงๆเลยครับโอ้โหนี่ก็ใหญ่มาก ยิ่งใหญ่จริงๆ ดูการเลื้อยของ รากเลยครับ ต้นสมพงยักษ์โอ้โห ยิ่งใหญ่จริงๆนี่เลื่อยมาถึงนี่อีก
ក្រោយបងចាក់នឹងទៅក្រោយ
ต่อไปจะเลื้อยยาวกว่านี้
អានេះគេហៅទៅបែបតាមស្ពងបាទម្ដងមួយដូចជា
ต้นเดียวกันครับ แต่รากมาฝั่งนี้บ้างโอ้แม่เจ้า ว้านี่อีกสองต้น เยอะแยะไปหมดเลยครับ ฝั่งนู้นก็มีอีก รากต้นสมพงคงจะทำให้ หินต่างๆพังทลายไปด้วยครับ บางต้นเลยโดนตัดทิ้ง ถ้าไม่มีต้นสมพงนี่ ก็คงไม่มีเสน่ห์เท่านี้นะครับเนี่ย ดังนั้น ลบคูณลบเป็นบวกก็เลยทำให้น่าสนใจครับ ระเบียงอันสวยสดงดงาม มีทางออกครับ กระบวนการบูรณะครับ จากซากปรักหักพัง ต่อเล